สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันในส่วนของ Micro Evolution นะฮะ SCBI 2303101 General Biology 1 นะครับ ในส่วนของ Micro Evolution นะฮะ มันก็จะอธิบายเกี่ยวกับทฤษฎีวิวัฒนาการที่เป็น ทฤษฎีวิวัฒนาการในระดับของสปีชีส์นะฮะว่ามีการเปลี่ยนแปลงในลักษณะอย่างไร นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เอาไม่ไปไม่เปลี่ยน อ่ะ โอเค เรามาดูนิยามก่อน มันคือ formation of species อย่างที่ย้ำไปแล้วมันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับ species นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะสนใจในส่วนของการเปลี่ยนแปลงในระดับ population คือส่วนในลำดับของประชากรเนี่ยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร อย่างที่ผมยกตัวอย่างเช่นกุหลาบฮะ กุหลาบมีสีแดง สีชมพู แล้วก็สีขาวใช่ไหมฮะ ถ้าเราแดงกับขาวมาผสมกันนะครับ แก้คลิปที่แล้วนิดนึงนะ พอดีคลิปที่แล้วพูดผิดนิดนึงนะครับ ไอตัวรุ่นแรกเลยนะฮะ F1 มันต้องเป็นแดงกับขาวมันผสมกันก่อน แล้วจะได้สีชมพูนะฮะ ไม่ใช่ ไอตัว จริงๆมันก็คือพันทางนั่นแหละ แดงกับขาวพันทางเนี่ยมันผสมกันก่อน จะได้เป็นชมพูนะครับ พอได้เป็นชมพูเสร็จแล้ว เราก็ไอตัวชมพูเนี่ยนะครับ ผสมกันไปเรื่อยๆนะครับ ผสมกันไปเรื่อยๆปุ๊บก็จะได้กลายเป็น แดง1ขาวขาว1แล้วก็ชมพูอีก2นะครับ รุ่น F1 เนี่ยจะต้องเป็นแดงพันธุ์แท้กับขาวพันธุ์แท้มาผสมกันก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นจะได้เป็นชมพู ชมพูเสร็จปุ๊บได้แดงแท้1ขาวแท้1แล้วก็ชมพูอีก1นะฮะ ในลักษณะแบบนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงในระดับ micro evolution นะครับ คือยังไม่ถึงขั้นการเปลี่ยนสปีชีส์ไปนะฮะ มันแค่เปลี่ยนลักษณะไปเฉยๆ เนาะ ซึ่งวิชาที่เราจะศึกษาในเรื่องนี้หลักๆ ก็คือจะเป็นตัว population genetics นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจำสมการได้นะครับ ในตอนม.ปลายก็คือสมการของสมดุล Hardy-Weinberg นะครับ มันก็คือ p กับ p กำลัง2บวก 2pq บวก q กำลัง2เท่ากับ1 ถ้าเกิดเราคำนวณปุ๊บ มันอยู่ในสมดุลนี้ แสดงว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมันไม่มีวิวัฒนาการเกิดขึ้นเลย หมายความว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่คงกระพันฮะ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น เกิดขึ้นยังไงก็เกิดขึ้นอย่างนั้น เป็นมายังไงก็เป็นมาอย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วสิ่งมีชีวิตไม่มีทางเป็นอย่างนั้นฮะ มันจะต้องอยู่นอกสมดุล Hardy-Weinberg มาตลอด คราวนี้ก็จะเกิดคำถามอีก อ้าวแล้วที่คำนวณกันตอนม.ปลายล่ะ อ่านโจทย์ดีๆฮะ ถ้าเกิดสิ่งมีชีวิตนี้อยู่ในสมดุลฮาร์ดีเวเบิร์กจงหาจำนวนประชากร มันหมายความว่าเขาบอกไว้อยู่แล้วตั้งแต่โจทย์ว่ามันไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราถึงได้คำนวณมันได้ไง ว่าอ๋อถ้าสิ่งมีชีวิตไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันน่าจะเป็นยังไงเนาะคือเขาทำโจทย์ให้มันง่ายลง ถ้าเกิดเขาบอกอยู่นอกสมดุลฮาร์ดีไวเบิร์กสิฮะ ความบรรลัยมันจะมาเยือนนะครับ ซึ่งการคำนวณมันก็ต้อง ก็จะยากนิดนึงนะฮะ มันก็ต้อง เริ่มใช้ทฤษฎีอื่นๆมาประกอบกันแล้วนะฮะ แล้วก็ต้องเริ่มดูเงื่อนไขอื่นๆมาประกอบซึ่งกันและกันเนาะ อันนั้นคือนอกสมดุลฮาร์ดีเวเบิร์ก นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย Hardy-Weinberg Principle คืออะไร เขาบอกว่าขั้นแรกครับ สมดุล Hardy-Weinberg นะ สรุปง่ายๆเลย มันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ เดี๋ยวผมเปิดโพยนิดนึงกลัวพลาดนะฮะ คือเสียงหนังสือผมหล่นเอง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมไปเก็บ สมดุล Hardy-Weinberg นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ ขั้นแรกเลยคือจะต้องไม่มีการ natural selection คือ มันจะต้องไม่มีการคัดเลือกตามธรรมชาติ หมายความว่าสิ่งมีชีวิตเป็นยังไงมันก็ต้องเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันผสมพันธุ์กันไปเลย นะครับ ต่อมาข้อที่ 2 คือจะต้องไม่มีการเปลี่ยนแปลงแบบ mutation คือจะต้องไม่มีการกลายพันธุ์ เนาะ อันที่ 3 คือจะต้องไม่มีการย้ายถิ่นฐาน ไม่มีการอพยพเข้า ไม่มีการอพยพออก อยู่ยังไงก็ต้องอยู่อย่างนั้นล็อกประชากรไว้เลยนะครับ ข้อต่อมาคือ population ต้อง large ด้วยนะ คือจะต้องมีประชากรที่ใหญ่ มีประชากรที่ค่อนข้างมากเนาะ โอเค แล้วก็ต่อมาคือจะต้องไม่ random mating เอาไม่ใช่ จะต้องมีการ random mating random mating คือ ผสมพันธุ์แบบไม่เลือกหน้าเลยฮะ คล้ายๆกับ ชาวโรมันสมัยก่อน ชาวโรมันสมัยก่อนเขาจะมีวัฒนธรรมหนึ่งฮะ ที่ เป็นวัฒนธรรมที่ให้ ผู้หญิงกับผู้ชายเข้ามาอยู่ในห้องมืดห้องเดียวกันฮะ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็ให้ เกิดการ คนทัณฑวิวาห์กันฮะ คือจัดการสมวีวีวีกันเลยในคืนนั้น โดยที่ไม่รู้ว่าใครสมวีวีวีกับใคร ถามว่าทำไมเขาต้องมี concept นี้ในทางประวัติศาสตร์ เราเชื่อว่ามันจะทำให้ ลูกที่เกิดมาครับ เชื่อว่าทุกคนคือพ่อทุกคนคือแม่ และเราต้องเคารพซึ่งกันและกัน มันก็เลยทำให้กองทหารของโรมันนะครับ ยิ่งใหญ่ด้วยเหตุผลนี้เหตุผลหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็คือ concept ของฮาร์ดีเวเบิร์กนะฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับทหารโรมันใดๆเลยเนาะทวนอีกครั้งหนึ่งมันจะต้องมี5ข้อนั่นคือ no selection นะครับ ไม่มีการคัดเลือกนะฮะ นั่นก็คือทุกจีโนไทป์ต้องได้ผสมพันธุ์ซึ่งกันทั้งหมด 2 คือจะต้องไม่มีการเกิด mutation นั่นคือไม่มีการเกิดการกลายจากแอลลีลหนึ่งไปเป็นอีกแอลลีลหนึ่ง อันที่ 3 คือจะต้องไม่มีการอพยพย้ายถิ่นฐาน นะครับ คือสิ่งมีชีวิตหนึ่งเนี่ยจะต้องอยู่ตรงไหนก็ต้องอยู่ตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าภาษาทาง genetic population เราจะเรียกว่าไม่มี gene flow นะฮะ ไม่มี gene flow คือไม่มีการ flow จากยีนที่1เนี่ย นะฮะ ไปสู่ยีนที่2นะฮะ อย่างในภาพเนี้ยคือไม่มี gene flow มีแม่น้ำกั้นอยู่ใช่ไหมฮะ ไอตัวเนี้ยจะไม่ข้ามมาฝั่งนี้ และไอฝั่งนี้ก็จะไม่ข้ามมาฝั่งเนี้ย เราเรียกว่าไม่มี gene flow คือไม่มีการอพยพย้ายถิ่นฐาน และประชากรต้องมีขนาดใหญ่ นะครับ จะ n เท่ากับ 2 ไม่ได้นะฮะ ใครที่ไม่รู้ n เท่ากับ 2 ก็ เสียใจด้วยครับคุณตกข่าวนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายอันที่ 5 นะฮะ ก็คือ non random mating นะครับ ก็คือไม่ใช่ non ต้องไม่เป็น non random mating คือต่างคน ไม่ใช่แบบว่าเราคัดเลือกคู่ผสมพันธุ์นะครับ คือต้องแบบผสมพันธุ์กันไม่เลือกหน้าเลยอะฮะ คือ เอาดานั่นแหละนะฮะ ประมาณนั้น อันนี้คือ principle Hardy-Weinberg principle นะฮะ หลักการของ Hardy-Weinberg 5 ข้อ นะครับ ต่อมาคือ steps of speciation step of speciation เนี่ยนะครับ โอเค Step of speciation คืออะไร Step of speciation เนี่ยมันจะเกิดขึ้นเมื่อ population เนี่ยมันมีการ isolate คือแยกย้ายจากตัวกลุ่มใหญ่เนี่ย ไปอีกที่หนึ่งนะฮะ คือการเกิด gene flow ขึ้นมานั่นแหละนะครับ มันก็เลยจะทำให้เกิดการ เกิด เรื่องของ founder effect ขึ้นมา คือเกิดผลกระทบจากผู้ก่อตั้ง คือหมายความว่าถ้ามี gene flow ปุ๊บ มี gene flow ปุ๊บเนี่ย ไอตัว gene flow ที่มัน flow ออกไปนะครับ มันก็จะไปผสมกับอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งที่มันอยู่ในเป็นตัว สิ่งมีชีวิตที่เราเรียกว่าสิ่งมีชีวิต เรียกอะไรนะ สิ่งมีชีวิตเจ้าบ้านอะ host นะฮะ ไม่ใช่ host สิเขาเรียกอะไรนะ ตัวสิ่งมีชีวิตดั้งเดิมแล้วกัน เออ นั่นแหละ มันก็จะทำให้เกิดความหลากหลายขึ้นมานะฮะ อันนี้คือ founder effect ต่อมาอีกลักษณะหนึ่งนะครับของ speciation คือ bottleneck effect อันนี้เกิดจากการที่ว่ามีหายนะครั้งยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมาฮะ แล้วปรากฏว่า เหลือสิ่งมีชีวิตผู้อยู่รอดเนี่ยเพียงไม่กี่ตัว ไอ้สิ่งมีชีวิตผู้ไม่อยู่รอดเพียงไม่กี่ตัวนั่นนะครับ จะเกิดการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเกิดการตั้งตัวเองเป็นบรรพบุรุษขึ้นมาใหม่ แล้วก็ทำการ สืบพันธุ์ใหม่ขึ้นมานะฮะ เราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า bottleneck effect นะฮะ โอเค ต่อมาคือ การมี gene flow นะฮะ มี gene flow ก็คือตัวนี้เนี่ยแหละ อย่างที่ผมบอกไปก็คือเกิดจากการเป็นผลกระทบจากผู้ก่อตั้งคล้ายๆเดียวกันนะครับ แล้วก็อันต่อมาคือถ้าเกิดมี non random mating คือมีการเลือกคู่ผสมพันธุ์ขึ้นมาเนี่ย ก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตแต่ละตัวเนี่ยมีโอกาสผสมพันธุ์ได้ไม่เท่ากันแหละนะครับ มันก็จะทำให้สิ่งมีชีวิตตัวหนึ่งเนี่ยลักษณะหนึ่งเนี่ยมีโอกาสผสมพันธุ์กับอีกสิ่งมีชีวิตหนึ่งได้มากกว่า อย่างเช่นคนเนี่ยนะครับที่มีการแต่งงานกันเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ จีโนไทป์ของพ่อกับจีโนไทป์ของแม่เนี่ยมันถูก fix แล้วว่า ถ้าสมมติพ่อเป็นพันธุ์แท้แม่เป็นพันธุ์ทางเนี่ยก็จะถูก fix แล้วว่า ยังไงพันธุ์แท้ก็ต้องคู่กับพันธุ์ทางเท่านั้น เราเรียกอีปรากฏการณ์แบบนี้นะครับว่า non random mating ผลมันก็เลยจะทำให้เกิดความถี่ allele เนี่ยในกลุ่มประชากรรุ่นต่อไปเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเนาะมันก็จะทำให้เกิด homologous มากขึ้นนะครับ โอเค นะครับ ตัวอย่างของการเกิด non random mating นั่นคือการ ผสมกันเองในเครือญาติ หรือว่าการเลือกคู่แต่งงานอะไรก็แล้วแต่อย่างที่เล่ากันไปเนาะแล้วก็อันสุดท้ายคือการกลายพันธุ์นะฮะการ mutation เรามีไหมเนี่ย จริงๆ ไม่ได้ทำสไลด์ไว้เลยทำสไลด์ไว้มั่วมาก นะฮะ เดี๋ยวจะอธิบายตามสไลด์อีกทีหนึ่ง อันนี้เดี๋ยวจดไปเองกันก่อนแล้วกันนะฮะที่ผมพูดมาทั้งหมดตั้งแต่ founder effect เนี่ยนะฮะ แล้วก็อันสุดท้ายคือการกลาย การกลายคืออะไร คือการที่มันมีการเปลี่ยนแปลงลำดับเบสบน DNA ฮะที่ต่างไปจากเดิม แล้วก็การเปลี่ยนแปลงนั้นนะสามารถถ่ายทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลานได้นะครับ ผลมันก็เลยทำให้มีแอลลิวใหม่นะเกิดขึ้น แต่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงความถี่แอลลิวเนี่ยน้อยที่สุด การกลายแบบนี้นะครับ มันมีทั้งแบบที่ส่งผลดีแล้วก็ส่งผลเสียต่อสิ่งมีชีวิต เช่น เราเคยได้ยินเรื่องของปรากฏการณ์ทาลัสซีเมียไหมฮะ ยีนทาลัสซีเมียเนี่ยมันเป็นยีนที่จะแพร่ระบาดในSoutheast Asia นั่นแหละ มันทำให้ คนที่เป็นมาลาเรียน่ะ เอ้ยไม่ใช่ ต้องบอก sickle cell anemia sickle cell anemia นะมันจะระบาดใน Southeast Asia นั่นแหละ คนที่มียีน sickle cell anemia นะครับ แค่พาหะเนี่ยจะไม่ติดเชื้อมาลาเรียเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งของการเกิด mutation อีกเหมือนกันเนาะ โอเค ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดู step speciation ในสไลด์กันต่อแล้วกัน Step 2 speciation อันต่อมาคือ geographical isolation อันเนี้ยมันจะเกี่ยวข้องกับการ เกิดการถ่ายเทยีนโฟ ถ้าเกิดมันมีการ isolation ของภูมิประเทศแล้วเนี่ยนะครับ การเกิดยีนโฟเนี่ยมันก็จะเกิดได้ยากขึ้นเนาะ ต่อมาคือ reproductive isolation คือการแยกคู่กันผสมพันธุ์เนาะ อันเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของการเป็น pre-zygotic กับ post-zygotic นะคือการที่ว่าการที่จะทำให้สปีชีส์แต่ละสปีชีส์นะมันผสมพันธุ์ได้ตรงกันเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของ การป้องกันการผสมพันธุ์กันผิดสปีชีส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิด pre-zygotic คือก่อนที่จะเป็นไซโกต ก่อนที่จะเป็นไซโกตคืออะไรบ้าง คือการที่ว่ามันเลือกเวลาที่แตกต่างกันในการผสมพันธุ์ หรือว่านิเวศวิทยาที่มันอยู่ในคนละภูมิประเทศ หรือว่าความชอบในการผสมพันธุ์ที่แตกต่างกัน หรือว่าลักษณะของขนาดตัวที่มันแตกต่างกัน สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับ มันทำให้เกิดการที่ว่ามันจะไม่ผสมพันธุ์กันข้ามสปีชีส์ขึ้นมาเนาะ ส่วน post zygotic คืออะไร คือการเกิดไฮบริดต่างๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นไฮบริด inviability infertility หรือว่า breakdown คือสิ่งมีชีวิตที่เกิดขึ้นมาครับ ถึงแม้ว่าผสมพันธุ์กันได้ก็แล้วแต่ แต่มันก็จะตายอยู่ดีครับ เพราะมันเป็นสิ่งมีชีวิตไฮบริด คือ n ไม่เป็น 2n ละ มันจะเป็น 3n 4n อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ มันจะทำให้สิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยอยู่รอดไม่ได้เนาะ ซึ่งมันก็จะตรงกับตัว polyploidy เนี่ยแหละที่ผมให้ดูในสไลด์นี้นะครับ อย่างเช่น parental cell เนี่ยไม่มีการไมโอซิสเกิดขึ้น พอไม่ไมโอซิสเกิดขึ้นทั้งพ่อและแม่เสร็จปุ๊บ รุ่นลูกฮะ โครโมโซมเกินกลายเป็น tetraploid tetraploid เกิดขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยครับ สิ่งมีชีวิตตัวนี้ก็จะตายนะครับ ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นะฮะ ประมาณนี้ในส่วนของ Micro Evolution อ้อ Micro Evolution มีอีกปรากฏการณ์หนึ่งที่อยากให้รู้คือ Industrial Melanism อันนี้แหละที่ผมพยายามจะบอก แล้วผมนึกชื่อมันไม่ออก Industrial Melanism เนี่ยนั่นคือปรากฏการณ์ของผีเสื้อกลางคืนนะครับ มันก็คือการที่ว่า ถ้าเกิดในตอนกลางวันเนี่ยนะครับ ผีเสื้อที่มีสีสันสดใส สีสันสว่างสว่างเนี่ยมันก็จะอยู่รอดได้ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นตอนกลางคืนปุ๊บ ตัวสว่างสว่างเนี่ยมันก็จะเด่น มันก็จะอยู่รอดไม่ได้ละ ตัวดำๆมันถึงจะอยู่รอดได้ อีปรากฏการณ์แบบนี้ครับ คือตัว industrial melanism นะฮะ ซึ่งมันก็จะมีประวัติยาวนานเนาะ ตั้งแต่เรื่องของศตวรรษที่ 19 มี air pollution มากๆนะครับ แล้วมันก็จะทำให้เกิดตัว darkness tree ขึ้นมา พอเกิด darkness tree ขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้ตัวผีเสื้อนะที่มีสีสันสดใสเนี่ยไม่สามารถพรางตัวบนต้นไม้ที่มีสีสันแบบทะมึนทะมึนจากการครอบคลุมของฝุ่นได้นะครับ พอมันปรับตัวมันพรางตัวไม่ได้ปุ๊บ มันก็จะเด่นขึ้นมาพอมันเด่นขึ้นมา มันก็จะถูกผู้ล่าจับกิน ส่วนไอ้ตัวที่เป็นผีเสื้อกลางคืนเนี่ยครับ มันสามารถพรางตัวได้ มันก็จะอยู่รอดต่อไปนะฮะ เราเรียกปรากฏการณ์แบบนี้ว่า industrial melanism นะครับสำหรับคลิปนี้ micro evolution ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันในสไลด์หน้าคือ macro evolution นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ